อ่ะ สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาถ่ายการ warm up นะครับ ก่อนที่เราจะ ออกกำลังกายจะวิ่งเตะบอลอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีท่าสำหรับการ warm warm up มาฝึกก่อนนะครับสำหรับ ท่านี้ก็จะเป็นการ ยกเท้าขึ้นมาเท้าขวานะครับ แล้วก็ ใช้มือซ้ายแตะที่ปลายเท้ายกขาให้ตึง ยกขาขวาให้ตึงนะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ย ไปให้ตึงครับ ก็จะทำสลับกัน ส่วนอีกข้างหนึ่งใช้เท้าซ้ายนะครับ แตะไปที่ ให้มันโดนมือขวานะครับ สลับกันอ่ะเดี๋ยวลองก่อนอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บประมาณนี้นะครับ เวลาลงใช้ปลายเท้านะครับ จะลงเต็มเท้าอย่างนี้ ใช้ปลายเท้า ลง อึ๊บ ขวา ซ้าย อ่าเราก็ทำ สิบห้าครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับทำทั้งหมดสามเซตอ่ะมาดูกันอึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้าโอเค จะพักก่อน พักประมาณสิบวิแล้วเราทำต่ออีกสิบห้า ครั้งนะครับสามเซต ลองฝึกกันดูได้ ต่อเลยอึ๊บ หนึ่ง สองขาตึงสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้าโอเค เซตสุดท้ายนะครับเซตสุดท้าย อันนี้ไม่มีคนนะครับก็เลยไม่ใส่แมสถ้ามีคนก็ ใส่แมสด้วย อ่ะต่อไปสุดท้ายหนึ่ง สอง ขาตึงแขนตึงสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้าโอเค
ค่ะท่านี้จะเป็นท่า foot to foot crunch นะคะ ท่าแรกท่าเตรียมเลย เราจะนั่ง เท ตั้งเข่าขึ้นสองข้างอ่ะ นอนราบไปกับพื้น นี่ ยกลำตัวท่อนบนขึ้นเล็กน้อย ยกแขนขึ้นอ่ะมือจะตั้งแบบนี้ นะคะ อ่ะยกขึ้นมานิดนึง นี่แตะขวาซ้าย นี้นะคะสลับ ท่านี้จะฝึกแกนกลางลำตัวนะคะแล้วก็กล้ามท้อง นี่นะคะ อ่ะ อย่างนี้นะอ่าต่อไปเราจะฝึก ท่านี้หนึ่งนาทีนะคะ เริ่มจับเวลาเลยนะ มันจะเอียงลำตัวเล็กน้อยนะ อ่ะท่านี้นะคะ
อ่าวันนี้จะมาสอนท่า rest rest นะครับ ก็คือเอ่อการเล่นกล้ามท้องนะครับอ่าให้เป็นรูปตัว V นะครับอ่ะอ่า การทำนะครับก็คือการนอนราบไปกับพื้นนะครับ แล้วก็แขนนะครับ แนบลำตัวไว้นะครับ ไว้ข้างๆลำตัวนะครับ แล้วก็เอาเท้านะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ลงนะครับ แต่ลงเวลาลงนะครับ ไม่ให้โดนพื้นนะครับ เวลาทำเนี่ยให้เอาผ้าปูก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่เจ็บหลังนะ แต่ผมทำจะไม่ใช้ผ้าปูนะครับอ่ะแล้วเวลาทำนะครับก็คือยกเท้าขึ้นนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเท้าลงช้าๆนะครับ ขึ้นช้าลงช้านะครับ แต่เท้าเนี่ยจะไม่ให้โดนพื้นนะครับ ให้เกร็งหน้าท้องไว้นะครับ เงยคอขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ให้เกร็งหน้าท้องไว้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่านะ เวลาทำนะครับ ก็ยังทำไม่ถนัดนะครับ ก็ทำ เซตหนึ่งนะประมาณห้าทีก่อนนะครับ ประมาณวันละสามเซตก็ได้นะครับ แล้วก็พักนะครับ ถ้าทำชำนาญแล้วก็เพิ่มทีไปเรื่อยๆเช่นจะทำสิบครั้งสิบห้าครั้งต่อเซตก็ได้นะครับ แล้วมันจะทำให้กล้ามท้องนะมีกล้ามท้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไปครับ
ท่าต่อไปนะครับจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ ท้องนะครับ เป็นท่า Mountain Climber นะครับ อ่า set up ท่านี้คือเราจะ เป็นท่า plank ท่าเตรียม plank นะครับอ่าให้ ข้อมือศอกไหล่อยู่ในแนวเดียวกันนะครับอ่าสองข้าง หลังเป็นแนวเส้นตรง อ่าหลังไม่แอนลงมาหรือไม่ไม่โก่งขึ้นมานะครับ อ่าท่านี้ เราจะใช้ ดึงเข่าเข้ามาหาอกนะครับตรงๆไม่ต้องบิดไม่ต้อง twist นะครับ แอนขึ้นมาตรงๆไม่ต้องเร็วครับ ขึ้นมา แอนขึ้นมา โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะทำยี่สิบครั้งนะครับ โอเคไปกันเลย พร้อม set up ครับ ไป หนึ่ง สองไม่ต้องไม่ต้องเร็วครับ โฟกัสที่หน้าท้อง ดึงเข่าขึ้นมาหาอกเยอะๆ โอเคสองครั้งดี โอเค ท่านี้นะครับจะเป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเป็นมัดนี้ ฝึก ครั้งเซตละยี่สิบครั้งนะครับ ทำสัก สามเซตนะครับ พักระหว่างเซตสักสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีนะครับโอเคเซตที่สองเรามาต่อเลย โอเค set up ครับพร้อมสามสองหนึ่งไป หนึ่ง สอง พยายามไม่ก้มหน้าไม่ก้มลงไปหรือไม่เงยหน้าขึ้นมานะครับ พยายามหน้าให้มองอยู่ที่ระหว่างมือทั้งสองข้าง ให้ขึ้นมาเยอะๆ โอเค ฝึกสามเซตนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ
ครับอ่าสำหรับ ท่าเล่นกล้ามท้องท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่า Star Crunch นะครับ สำหรับท่า Star Crunch นะครับ ท่าเริ่มต้นจากการขาออกนะครับเป็นรูปดาว จากนั้นนะครับเตะแขนและขาพร้อมกันนะครับ นะครับ สำหรับการเล่นท่า Star Crunch นะครับหรือเล่นกล้ามท้องนะครับเราก็จะเล่นอยู่ประมาณ อ่าสิบนะครับสิบถึงสิบสองครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับ ครับนี่ก็จะพาเล่นนะครับสองเซตโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ นะครับจากนั้นก็พักระหว่างเซตนะครับ สิบถึงยี่สิบวินาที มาเริ่มกันต่อเลยครับ